สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอาการชามาพูดคุยกันนะครับซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ หลายๆคนนะครับก็คงจะเคยมีอาการเหน็บชาจากการที่เรานั่งทำงานนานๆนะครับพอพักแล้วก็หายได้เองขณะที่บางคนเนี่ยเคยรู้สึกชาตามปลายมือปลายเท้าที่ยังมีที่ยังหาสาเหตุไม่พบ อาการเหล่านี้เนี่ยถ้ามองเผินๆเหมือนจะเป็นอาการทั่วไปที่ใครๆก็เป็นกันแต่แท้ที่จริงแล้วอาการชาอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงโรคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ อาการชา นะครับกับเหน็บชาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับชากับเหน็บชาไม่เหมือนกันเราอาจเข้าใจว่าอาการชากับเหน็บชาเป็นอาการเดียวกันที่จริงแล้วเนี่ยอาการชาก็หมายถึงอาการที่ร่างกายสูญเสียความรู้สึกคล้ายกับเวลาที่หมอฟันฉีดยาชาให้นะครับ เมื่อเราแตะที่ปากเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยส่วนอาการเหน็บชานั้นหมายถึงความรู้สึก ยุบยิบบนร่างกายเช่น นั่งขัดสมาธินานพอลุกแล้วจะรู้สึกปวด ปวดยุบยิบยุบยิบที่ขานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับสาเหตุของอาการชามีหลายอย่างเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นโรคใดอาจจะเกิดจากปัญหาของระบบประสาทส่วนใดส่วนหนึ่งตั้งแต่สมองไขสันหลังไปจนถึงเส้นประสาทส่วนปลายนอกจากนี้อาการชายังรวมถึงอาการเหน็บชาด้วยซึ่งเป็นอาการที่ใครๆก็สามารถเป็นได้นะครับ อาการชานั้นเกิดขึ้นกับร่างกายส่วนไหนบ้าง อาการเหน็บชาและอาการชาเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกส่วนของร่างกายที่มีเส้นประสาทนะครับเช่นมือเท้าใบหน้าลำตัวเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูสี่ความเชื่อเกี่ยวกับอาการชานะครับที่เขาแชร์ส่งต่อบอกต่อกันมานะครับว่า เป็นความเชื่อเราความเชื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่นะครับความเชื่อที่หนึ่งก็คือว่าการที่ชาบ่อยๆแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้เสี่ยงต่อการเป็นอัมพาตจริงหรือไม่ คำตอบนะครับไม่จริงนะครับแม้ว่าอาการชาจะมีหลายรูปแบบแต่อาการชาจากโรคอัมพาตจะต่างจากอาการชาทั่วไปส่วนใหญ่เกิดขึ้นทันทีมักไม่มีสัญญาณเตือน เมื่อชา จะชาทั้งซีกนะครับเช่นชาซีกขวาทั้งแขนและขาใบหน้าแต่อาการชาทั่วไปมักเป็นที่เท้าหรือมือและเกิดจากสาเหตุอื่นนะครับ ความเชื่อที่สอง ชาตามปลายมือปลายเท้า เสี่ยงเป็นโรคปลายประสาทอักเสบจริงหรือไม่ ความเชื่อนี้เนี่ย เป็นจริงบางส่วนนะครับ เพราะว่าอาการชาเป็นเพียงเพียงอาการหนึ่งของโรคเส้นประสาทอักเสบเท่านั้น แต่โรคนี้ยังมีอาการอื่นด้วย เช่น รู้สึกยุบยิบ ยุบยิบ ปวดปลายประสาท ร้อน แต่ในทางกลับกัน อาการชาอาจจะหมายถึงโรคอื่นได้ด้วย เช่น โรคพังผืดทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นต้น ความแตกต่างของอาการชาจากโรคพังผืดทับเส้นประสาท หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท จะมีความเฉพาะจุด เช่น ชามือ แขน หรือขาข้างใดข้างหนึ่ง แต่หากเป็นโรคเส้นประสาทอักเสบ คนไข้มักจะมีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้า ชาแบบค่อยๆราม ลามขึ้นมา เช่น จากปลายเท้าขึ้นมาถึงมือ และมีอาการอื่นตามมา เช่น ปลายมือ ปลายเท้าอ่อนแรงนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ความเชื่อที่สาม หาก ถ้าอยากหายชาให้ดื่มน้ำต้มขิงหรือน้ำตะไคร้ ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับ เพราะหากอาการชาเกิดจากเส้นประสาทอักเสบ เช่น คนไข้เป็นเบาหวานแล้วคุมโรคไม่ได้ดี ได้ไม่ดีเนี่ย เบาหวานจึงไปลงเส้นประสาท ทำให้เกิดอาการชาที่เท้า การรักษาอาการชาให้หาย จึงเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ นั่นก็คือการคุมโรคให้ดีนั่นเองนะครับ ต่อมาความเชื่อที่สี่ อาการชาเป็นเฉพาะในผู้สูงอายุเท่านั้น ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับ หลายคนอาจเข้าใจว่าอาการชาเป็นเฉพาะในผู้สูงอายุเท่านั้น แต่จริงๆแล้วโรค ทางระบบประสาทหลายโรคสามารถพบได้ในเด็ก นะครับ พบได้ในเด็กได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่อาจพบได้น้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้อาการชาแบบไหนนะครับที่เราควรจะไปปรึกษาแพทย์ หากมีอาการเหน็บชาหรือชาเพียงแค่ชั่วคราวและเป็นเฉพาะจุด ส่วนใหญ่มักเกิดจากการทำงาน แต่หากอาการเหน็บชาหรืออาการค่อยๆเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ หรือมีอาการอื่นร่วม เช่นอ่อนแรง ตรงนี้แนะนำให้มาพบแพทย์ เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ ต่อมาการรักษาอาการชาเนี่ย การรักษาเข้าแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง การรักษาที่ต้นเหตุ หากสาเหตุของอาการชานั้นเกิดจากคนไข้เป็นปลอกประสาทอักเสบแบบ ภูมิทำลายตัวเอง แพทย์จะรักษาที่ตัวโรคด้วยการให้ยากดภูมิคุ้มกัน สอง การรักษาตามอาการ แพทย์จะ ให้ยาเพื่อลดอาการชา อาการปวดเส้นประสาท ให้อาการทุเลาลง โดยยาที่ โดยที่ยานี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แก้ที่สาเหตุโดยตรงนะครับ เป็นการรักษาตามอาการนะครับ ทีนี้ทำอย่างไรเมื่อเกิดอาการชา ข้อแนะนำจากแพทย์นะครับ ให้เราหมั่นสังเกตว่าอาการชาที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรมบางอย่างหรือไม่ หากมีอาการชาทุกครั้งที่พิมพ์คอมพิวเตอร์ ก็แสดงว่าควรปรับท่าให้ถูกต้อง และนอกจากนี้เนี่ยอาจจะใช้การแช่น้ำอุ่นสักสิบนาที เพื่อช่วยบรรเทาอาการชาก็ได้นะครับ ส่วนในคนที่ ในคนไข้ที่มีความเสี่ยง หรือมีอาการชาอยู่แล้ว และได้รับการรักษาอยู่ ก็ควรหมั่นดูแลมือเท้า และระมัดระวังในการเดินให้มากขึ้น เนื่องจากอาจจะเดินไปเหยียบอะไรแล้วไม่รู้ตัว จนเกิดบาดแผลเรื้อรังที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อในอนาคตได้นะครับ ถึงแม้อาการเหน็บเหน็บชาเนี่ยจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป และก็ไม่ได้มีอันตรายแต่อย่างใด แต่หากมีอาการชาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าเป็นมากขึ้น ควรไปพบแพทย์วินิจฉัยและรักษา ที่ถูกต้องต่อไปนะครับ